คือบอกถุงมาใส่เอาเลย
เสียบขึ้นยังอีตัวลุงยุ่นเนาะ บ่พอดีถือใจลุงยุ่นมันยังบาด อย่ามาเด้อมันบ่แซ่บเนาะ อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อลุงยุ่นแล้วว่ามันบ่แซ่บ
กินยังไงมัน
นี่ล่ะปูผัดผงกะหรี่ปูทะเลเขานั่นล่ะ
หืม ยังเราบ่
ซื้อมาหกสิบบาทถุงมึงใหญ่หนึ่ง ครับบ่พ่อไปเอามาให้หนึ่งอีก ห่วย โอ้ย อายรูปรอตัวนี้ เพิ่นพากันเฮ็ดหยังเอิ้นต้นเพิงบ่
ต้นดอกเพิงเหมือนต้นเพิง
ต้นเพิงต้นเพิงคือต้นต้นเพิง
ต้นดอกเพิง ต้นดอกเพิง
นี่ครับเพิ่นพากันเฮ็ด อืม
ต้นดอกเพิง
วันนี้ก็มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็จักม่วงแล้วไปเก็บกระดูกใส่เก็บกระดูก
ใบกูกลัวพุ่นละ
บ่เออ ข่อยไปขุดได้ตัวใหญ่บ่ มีเนื้อเบิดเด้นำหมู่นั่นน่ะ
ปูหินหน่วยกับปูหินหน่วย
ว่าสิบอกบักอ้วนไปเอาอยู่มื้อแลงบักอ้วนมันบ่มักบ่
บ่มีเนื้อ
มี มันเป็นถุงมาเลย
เฮ้ยว่ายากก็พี่บอกว่ายาก พี่มาบังเอาเฮ็ดหยังพี่
ถุงบักใหญ่หนึ่ง
นี่ไผ
อยู่นำเบอร์ถูคือมันเป็นหยังหกสิบบาทได้บักหลายหนึ่ง
น้ำไผ่
นำเมียไอ้พาด
มืดแล้วบ่
บ่สิเอาบ่สิบอกให้หกสิบบาทบักหลายหนึ่งว่ะ
อ้าวบ่
ฮะ บ่ซื้อให้ลูกชายเจ้าแน่ หกสิบบาทได้ถุงบักใหญ่หนึ่งกิน สามมื้อบ่เบิด มันสิเป็นเนื้อเป็นหยังมาไปเลยนี่ หกสิบบาทเอาบ่สิบอกให้ ฮะ
เอาไปหันเดี๋ยวมือแรงให้บักอ้วนมากก่อน
สั่งใบบ่
เออสั่งมาเลย
เออหกสิบบาทเพิ่นละบักหลายหนึง เดี๋ยวสิสั่งไว้ให้ ถุงหนึงบัดนี้เอามาก็จะก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดจังซี่กินก็ได้เลย หรือว่าซื้อน้ำจิ้มอะไรเงี้ยก็คือน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้
จะมาแต่ว่าสู่ทำเองบ่ได้
นี่เนื้อมันสิเป็นเนื้อแบบนี้หลายนี่ มันสิมีเนื้อจังซี่หลาย มันสิเป็นถุงใหญ่ๆเลย ถ้าเอาเอาอีหลีอีหลีแม่นบ่ บ่นั่นล่ะข่อยสิสั่งไว้ให้เด้อถุงหนึง
สียาวมากเด้อเป็นสียาวมาก
หืม แบบหลายเลยเป็นก้ามเป็นเกิมมีหมด
เอาเฮ็ดเบียกแล้วว่าถือกับปูเมืองเหือที่ต้อง โลนึงก็
<laughs>
เขานอนลงกับอาสามาพูดนี่ล่ะ
เดี๋ยวดิ หกสิบบาทแบบหลาย มันโสดมันก็มาเขาก็มาใส่ลังมาเนาะ อุ้ย เดี๋ยวอยู่
ไปที่ไหนไปอยู่พาไปไหน
ขายินอยู่นี่งามเลย
หาเตียงก็จะตี
โอ้ยเฉพาะเด้อมันได้ใส่ผายินจริง ของมันเองบ่กล้าซื้อป้านี่
มันบ่ได้เบิดแล้ว
อ๋อ พันสามกว่าตัดขา
มันสิบ่เที่ยงทั้งที่ได้เบิดได้เบิดเป็นบ่เที่ยง
พยานมันเป๋
เออย่านมันเป๋
ถ้าบ่ตั้งดีๆมันก็เป๋แล้ว เอาไปมาไปยังคือคนขาเป๋เลยเขาว่าเด้นั่นน่ะ
ตัวนี้ปีก
มันก็แม่นในตั้งมันก็เที่ยงน่ะ
ปีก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  ปีกมันนี่บ่ขาออกนี่นะ มัดมัดมัด มัดมัด เฮ็ดเสียที่ไปเลยพ่อ ใจเย็นๆไปเรื่อยๆ บ่หอนมือแรงหรอกนะ
เขานั่นเป็นคนขอน่ะ
ซื้อไปอยู่บ่เห็นบ่พุ่น ตาสีเห็นเนาะ โอ้ยงามแฮ
นี่เด้อปลาเด้อ
กินมันแม่กินมันเบิดแม่บักหลายแท้แล้ว กินมันเบิดโอ้ยกูกี่ห่ออีกละ
โอ้ยบ่แม่นข้าวดอก
คนไทยมากิน
ปูทะเล บ่เนาเว้ยกินมาเพียง
มันบ่มีเนื้อ
ไปดมมันหยังกินมันก็เสียบติ
ไปไป ใช้ตู้ม่องบ่ ลุงโยนว่าสิไปยัง